สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดลุ้นโชคนะฮะนี่ลุ้นโชค ลุ้นเนื้อนั่นเองนะครับอ่าพญาครุฑราชาโชค อันนี้หลวงพ่อพัฒน์นะอันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สองนะฮะที่ผมเห็นมีการปลุกเสกครุฑนะฮะแต่ก็มีหลายรุ่นแหละแต่ทีเนี้ยไอเนี้ยครุฑอย่างชัดเจนนะฮะ เพราะว่าเหรียญสวยนะฮะผมก็เลยเอามานะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้โอ้โหลุ้นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ ก็มีประมาณสัก ยี่สิบซองนะครับยี่สิบซอง อ่าผมเอามายี่สิบซองก็น่าจะ เอ่อไม่รู้ว่าพอเปล่านะครับก็เอาเท่านี้ก่อนยี่สิบซองใคร ใครที่แบบอยากได้พญาครุฑนะฮะโอ้โหนี่แกะมาเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เลยด้านในเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับก็มีโอกาสได้เนื้อเงิน ได้เนื้อนวะเลขสวยๆมาแบบในกล่องแบบเออดีนะครับรุ่นนี้ใช้ได้ นี่ฮะเหรียญ พญาครุฑราชาโชคนะฮะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับปีหกสิบสามก็เพิ่งปลุกเสก สดๆร้อนๆเลยนะฮะผมก็ได้มาของผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะฮะผมไม่มีบริการเก็บปลายทางแต่ว่ารับประกันว่าพระส่งถึงที่แน่นอนนะครับ <coughs> เอาเป็นว่าถึงส่งถึงที่นะอ่ะลุ้นเนื้อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าด้านในเป็นอะไรและสวยแค่ไหนนะครับอ่าอุ้ยเหรียญไม่ใหญ่ ก็ถือว่าดีนี่ฮะกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับ โอ้โห อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้ไม่มีลงยา เออเนื้อเนื้อทองทิพย์หน้ากากทองทิพย์เนี่ย อ่ะเนื้อสัตตะเออเนื้อสัตตะนะครับหน้ากากทองทิพย์นี่เป็นหน้ากากนะฮะดู อ่าดูนะฮะเนี่ยเป็นหน้ากากนูนๆออกมาอย่างนี้นะฮะเอออันนี้ก็มีมิติอยู่เหมือนกัน เหรียญไม่ใหญ่เลยนะครับ เหรียญเล็กมากนะครับ ข้าวเหรียญข้าวหลามตัดแบบโอ้โหก็กำลังดีเหมือนเท้ามหาพรหมอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่องหน้าให้ดูเดี๋ยวผมลุ้นตัวเลขก่อน ตัวเลขอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนอ้ออยู่ตรงนี้ ก็ต้องมาลุ้นตัวเลขอีกนะครับ อ่ะต้องใช้กล้องแล้วแหละทีเนี้ย <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องเลยนะฮะ น่าจะ มันเล็กเกินอ่ะแล้วเหรียญมันเล็กด้วยวันนี้ โอ้โหเท่ากับกล้องผมเลยนะเนี่ย เหรียญไม่ใหญ่นะฮะเหรียญเล็กมากนะครับ อ่ามาดูตัวเลขก่อนดีกว่าค่อยมาดูรายละเอียดนะฮะ ผมเห็นแวบๆแล้วตัวเลขนี่นะ เลขหนึ่ง โอ้โห หนึ่งอะไรเนี่ย โอ้ตัวเล็กเกินอ่ะหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะ โอ้โหหนึ่งเก้าเจ็ด โอเค หนึ่งเก้าเจ็ดนะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดเล็กเกินนะฮะแล้วก็ดูรายละเอียดนะ ข้างหลังเป็น สิงห์ อ่าเป็นสิงห์แล้วยันรอบเลยนะฮะ ยันพระเจ้านะฮะรอบเลยนะครับ อักขระแบบโอ้โหดูมหาอุดมากๆดูแบบโหเหมือนเหมือนชุมนุมเทวดานะฮะประมาณนี้นะครับ เออใช้ได้เลยใช้ได้เลย เหรียญหนาไหมหรอต้องพยายามดู อ่าก็พอสมควรฮะ พอสมควรนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูอ่าในเหรียญดีกว่าพญาครุฑดีกว่า ดูพญาครุฑก่อนโอ้โห นี่อันนี้ไม่ลงยานะยังเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะถ้าไม่ลงยาก็ดูแบบ ประกายสวยนะครับ อันนี้รายละเอียดนะรายละเอียดอันนี้เป็นชุดหน้ากากนะฮะนี่หน้ากาก อ่าอันนี้ชุดหน้ากากนะหน้ากากสวยมากนะครับแล้วก็รายละเอียดดีมาก นี่ โอ้โหใช้ได้เลยใช้ได้เลยดูโอเคดุดัน ดุดันมากๆดุดันมากๆโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาทำการอีกลุ้นหนึ่งอยากเปิดเอง <laughs> ตอนแรกว่าจะเปิดสักหนึ่งลุ้นไม่มีลงยา ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดอีกลุ้นหนึ่งให้ดูลงยา อ่าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญ อ้อยขอให้ได้ลงยา นี่เนื้อทองแดงเนื้อทองแดงนะครับ อุ้ยเลขสองหลัก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลขสามหลัก เลขหนึ่งแปดแปดแน่เลย ไอเค อ่ะ ทองแดงผิวไฟนะฮะทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์ เออได้หน้ากากเฉยเลยอ่ะ เนี่ยฮะ ก็โอเค ตาแผ่นดินนะฮะข้าราชการน่าจะชอบมากๆนะครับเหรียญนี้อ่ะ ดูตัวเลขกันดีกว่า หนึ่งแปดแปดอ่ะเดี๋ยวผมส่องเองดีกว่า มันเล็กเกิน สี่แปดแปดโอ้โห เกือบตองแปดนะสี่แปดแปดนะครับสี่แปดแปด อ่ะใช้ได้เลย เหมือนตาแผ่นดินแล้วกันอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกลุ้นนะครับ อ่ะผมขออีกลุ้นหนึ่ง ไม่ได้ลงยาฮะ อ่ะอีกลุ้นหนึ่งแล้วกันครับ จะแกะลุ้นเดียวได้ เนื้อลงยาไม่มีลงยาเลย เออ อ้าวแล้วอันนี้อันนี้อะไรเอ่ยเอ้ยนี่ไงลงยาแล้วโอเคอันปาก้านะครับ โอเคผมได้เนื้ออันปาก้าเรียบร้อยนะครับ เลขสองหลักเลขยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมดูตัวเลขให้มันเล็กเกิน อ่ะเลขยี่สิบนะครับ โอเค โอเคเลยนี่เนื้ออันปาก้าลงยาฟ้า เอ้ยลงยาน้ำเงินนะฮะเออถ้าถ้าถ้าแบบไม่ใช่หน้ากากเงี้ยเขาเขาจะรายละเอียดเขาจะคมเพราะมันปั๊มปึกเลยอ่ะ อ่าดูนะโอ้โหชัดไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้นี่ลงยาเขาไม่ทับยันนะครับ เขาก็เกลี่ยได้สวยงามนะครับ อืม ก็ดูรายละเอียดแบบโอเคเหรียญไม่ใหญ่นะ เนี่ยเหมาะกับข้าราชการแล้วก็พกพาเดินทาง เดินทางต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ภูตผีปีศาจนะครับ ท่านสามารถปกป้องเราได้นะครับแล้วก็ราชาโชคนะครับเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองด้วยนะฮะ อ่าก็ถือว่าพุทธคุณรอบด้านนะครับสำหรับพญาครุฑเหรียญรุ่นนี้นะฮะ โอ้เป็นเหรียญสวยเลยดีกว่านะ อ่ะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับเอาไปเลี่ยมใส่ ใส่แบบสามห่วงนะครับสวยเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อนะครับ สวยเลยนะครับอ่ะ ก็ได้ลงยาหนึ่งเหรียญนะฮะใครสนใจก็พิมพ์ถามได้เลยนะครับ อ่า อ่าสามารถติดต่อช่องทาง ไลน์ Official ใต้คลิปนะฮะ เข้ามาสอบถามกันก็มีประมาณเท่านี้มีไม่กี่ลุ้น เอ่อมีไม่มีสิบแปดลุ้นนะฮะสิบแปดลุ้นเท่านั้นก็หมดแล้ว แล้วก็เหรียญนี้ ใครสนใจก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็บอกได้เลยอันนี้สัตตะนะ เนื้อสัตตะหน้ากากทองทิพย์ ทองแดงผิวไฟหน้ากากทองทิพย์อันนี้สวย อ่าอันปาก้าเพนเพนก็อันปาก้าลงยาก็สวยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ